ดังนั้นในระดับที่ 3 ก็คือเป็นการที่จะเปิดโอกาสให้คนเพศเดียวกัน หรือไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถทำการสมรสได้โดยไม่ดูมิติในเรื่องเพศเป็นหลักนะครับกฎหมายสมรสเท่าเทียมเองเนี่ยแต่เดิมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เราจะใช้คำว่าชายและหญิง ปัจจุบันเราก็เปลี่ยนมาใช้คำว่าบุคคล ไม่ได้ใช้คำว่าสามีภรรยา แต่ใช้คำว่าคู่สมรส ซึ่งเป็นคำกลางๆที่ไม่ได้ระบุว่าคุณจะเป็นเพศชายหรือหญิงแต่เพียงเท่านั้นครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคือหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามสามารถที่จะแต่งงานกับใครคนใดคนหนึ่งได้เหมือนกันใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็กฎหมายกำหนดไว้นะฮะว่าจะต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปเนาะนะครับโดยหลักการก่อน ส่วนถ้าต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยก็คือต้องขอความยินยอมจากผู้ปกครองก่อน แต่ที่น่าสนใจในกรณีของประเทศไทยนะฮะก็คือแม้กระทั่งชาวต่างชาติที่จะมาแต่งงานกับคนไทยเนี่ยก็สามารถมาใช้สิทธิตามกฎหมายฉบับนี้ได้เช่นเดียวกัน ก็สามารถทำการสมรสได้ โดยไม่ต้องดูว่ากฎหมายของประเทศเขาเองเนี่ยเขาให้แต่งงานระหว่างคนเพศเดียวกันหรือไม่ด้วยครับก็มาจดทะเบียนในไทยเจ้าหน้าที่จดได้เลยถึงแม้ว่าคุณเป็นชาวต่างชาติครับ
ครับ
หลักการของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ระดับนะครับก็คือคล้ายๆ เป็นการทำสัญญาระหว่างคน 2 คนนะฮะอาจจะตกลงกันในเรื่องทรัพย์สินนะฮะแล้วก็อยู่ด้วยกันก็ว่ากันไป 2 ก็คือสิ่งที่เคยขับเคลื่อนในประเทศไทยก็คือพรบคู่ชีวิตนะครับก็คือคน2คนตกลงกันจะมาอยู่ด้วยกัน เพียงแต่ว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับคู่สมรส ดังนั้นในระดับที่ 3 ก็คือเป็นการที่จะเปิดโอกาสให้คนเพศเดียวกัน หรือไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถทำการสมรสได้โดยไม่ดูมิติในเรื่องเพศเป็นหลักนะครับ ซึ่งในกรณีแบบนี้เองของไทยเนี่ยก็ทำให้เกิดสิทธิแล้วก็หน้าที่ตามกฎหมายตามมาด้วยนะครับ เช่นสิทธิในเรื่องการรับมรดก สิทธิในเรื่องการได้รับสวัสดิการของคู่สมรสนะครับ หรือว่าการจะรับบุตรบุญธรรม แต่ขณะเดียวกันเองเนี่ยมันก็มีหน้าที่เหมือนระหว่างคู่สมรสอะเช่น คุณไปแอบมีกิ๊กไปแอบมีชู้ก็ถูกฟ้องได้ หรือถ้าสมมติว่าคุณไปทำการกู้ร่วมอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะเกิดนัยยะในทางกฎหมายว่าก็ต้องมีการรับผิดในฐานะคู่สมรสเช่นเดียวกันนะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับในการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจไปเรียนต่อต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นปตรีปโทและปเอกนะครับคิดถึง British Academic Center และสามารถติดต่อเราได้ที่ Contact ด้านหน้านี้เลยครับ
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง